คืนทุนมะ
คืนครับ
คืนอยู่แล้วเนาะ
กำไรมากน้อยก็อยู่ที่ คนขาย
ความสามารถ
ใช่ใช่
เห็นป่ะนี่ พ่อค้ามืออาชีพยังพูดเลย ขายได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณนะความสามารถ และส่วนใหญ่หัวโดดหัวลั่นเยอะขนาดไหนต่อกันหนึ่งกระสอบ พี่นิวอยากรู้
ว่า
อยู่นี้แบบว่า กระสอบมันเห็นหลายคนบอกว่ากระสอบหมดเสน่ห์จริงนะ น้องๆมือใหม่เขาแบบ อยากจะแบบไต่เต้าอ่ะคือหัวใจหลักสำคัญในการ
จ้ะพี่
อย่างเงี้ยกว่าจะได้มาจุดเนี้ยยังไงบ้างอ่ะ นิวไม่ได้พาเพื่อนๆมาวัดนะแต่ว่าวันนี้ จะมาบุกโกดังลับนะฮะ ลับจริงตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะ บ้านแพ้วนะฮะจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะตามไปเลยจ้า
Action!
มาถึงแล้วเพื่อนๆทุกคนนี่ฮะก็คือโกดังลับลับเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้คือ เป็นสาขาย่อยนะฮะถ้าคุณเห็นป้ายกระสอบแล้วคุณจะต้องลองอ๋ออ่ะให้ดูจ้ะ นี่จ้า เราต้องมาคุยกับ พ่อค้ากันนิดนึงนะ
นี่ฮะพ่อค้าเราอยู่นู้น
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮะ
กำลังแฝนผ้าเตรียมผ้าไปขายของจ้ะพี่
แนะนำตัวก่อนเร็ว
ครับอาร์ตครับพี่
โอเคพ่อค้าอาร์ตเนอะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าสินค้าของที่นี่คุณของ Rags72หมดเลยเหรอ
และ72ล้วนๆเลยครับ
ก่อนที่จะมาขายพวกกระสอบเนี่ย ผ่านอาชีพอะไรมาก่อนป่ะ
ก็ขายเสื้อผ้านี่แหละครับพี่
อ๋อโอ้ขายเสื้อผ้ามา
ใช่ใช่
กี่ปีละ
รุ่นสู่รุ่นพี่จากแม่พ่อ
อ๋อจากคุณแม่คุณพ่อเหรอวิกี่ปีแล้วอะประมาณ
ใช่ โอ้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยพี่
กว่าจะได้พวก Rags72เนี่ยโอ้โห ยากยากไหม
ยากมาก
ยังไงบ้างจะต้องแบบใช้งบเท่าไหร่กว่าจะได้มาเป็นแบบ สาขาย่อย
โอ้ ตามขั้นบันไดเลยจ้ะพี่สักหนึ่งกระสอบอะพี่
นี่นะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูพ่อค้าอาร์ต ทำงานหนึ่งวัน อันนี้ตัดกระสอบ
อันนี้จะเป็นพวกมิกโปโลครับไซส์
อะไร ออมิกโปโล
boy พี่
เป็นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นพวกไซส์เด็กอันนี้จะเป็นพวกลาฟล้วน เห็นไหม
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้150นี่จะพวกทางเพชรบุรี
นี่เหรอ
ใช่เพชรบุรีขายดีมาก
เสื้อผ้าเด็ก เด็กขายได้เหรอ
ได้เดี๋ยวพี่จะไปดูที่ตลาด
พี่นิวขออนุญาตทัวร์แล้วตรงนี้คืออะไรบ้างครับ
พี่ดูเลย อ๋ออันนี้สินค้าที่เราตามหาเลยพี่ตามท้องตลาด AA72เลยครับพี่
เป็นไงบ้างอะตอนนี้กระสอบ
นะดีดีอยู่เหมือนเดิมครับ
ราคา
ตอนนี้อยู่ที่26,000ใช่ประมาณนั้นเลยครับแล้วแต่จำนวนด้วย
ต้องกี่ลูกขึ้นไปอะถึงจะได้ราคาแบบพิเศษ
3 ลูก 5 ลูกขึ้นไปอะพี่แล้วแต่ด้วย
ถ้าใครสนใจก็ทักมานะอันนี้เป็นกระสอบที่ทุกคนตามหาใช่ป่ะฮะ
ใช่จ้ะพี่ A72
โอเคแล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนั้นเป็นกางเกงวอร์มพี่แบรนด์ล้วน
หมวกด้วยเหรอ
หมวกก็มีจ้ะพี่ มีทุกอย่างเลยของ72
แต่นี่อะไรฮะ Prince
อันนั้นจะเป็น ป้ายมันเขียนว่าอะไรพี่ OS หรือ LS
OST
OS น่าจะเป็น Oversize ครับของ72
แต่มันเขียนว่ามีเป็นปริ้น72
นั่นก็เป็นสินค้าตามหาเหมือนกัน ใช่คล้ายๆ AA เลยครับพี่
อ๋อแต่ไซส์จะ oversize ใหญ่
ถูกต้องครับ
อะไรทหารเหรอฮะ
อันนั้นเป็นเสื้อยืดทหารครับพี่วินเทจ
ก็คือเป็น ทหารล้วน
ล้วนๆล้วนถูกต้อง
ทหารล้วนเลย แหมวันนี้เราก็พามา ดูนะฮะเป็นแนวทางเผื่อใครสนใจอยากจะยกกระสอบ ขายตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
ใช่รุ่นสู่รุ่น
มาถึงอาร์ตของอาร์ตนี่กี่ปีละ
อันนี้ของผมก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ5 ปี6 ปี7 ปีประมาณนี้
โอ้
แต่เพิ่งเจอ72ไม่กี่ปีหรอกพี่5 ปีได้
จากหนึ่งกระสอบ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ค่อยไล่ๆขึ้นไป
ถูกต้องครับพี่
อุ้ยกว่าจะไปดิวได้แบบเยอะขนาดนี้ก็ต้อง
ใช่พี่
หมดไปเยอะไหมก็เยอะเนาะ
ฮะหมดไม่เยอะบอสผมดี
นี่
บอสผมน่ารักบอส ไม่เสมอไปพี่ถ้าเป็นของ72เขาจะมาตรฐานเขายังคงเดิมถ้าหมดเสน่ห์เสร็จปุ๊บบอกบอสเลยเดี๋ยวบอสก็ ไอ้นี่ให้
อืมอืม
จี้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 คนที่อัดให้
อืม
สเปคของ ที่ทำมาคนอัดคนทำเนี่ยมันคนละคนไงพี่
อืม
มาตรฐานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่ป้ายด้วย
อ่าแต่ส่วนใหญ่คือ AA นี่คือจากปากี
ใช่พี่
โดยตรงเลยใช่ไหม
โดยตรงเลยครับ
อ๋อโดยตรงเลยเนาะ แบบไต่เต้าอ่ะคือหัวใจหลักสำคัญในการกว่าจะได้มาจุดเนี้ยยังไงบ้างอ่ะ
จ้ะพี่ ยังไงนะพี่จะเริ่มแบบไหนแบบผมหรือว่า
ใช่ใช่จะเริ่มแบบจะเริ่มแล้วไต่เต้ามาเรื่อยๆให้กลายมาเป็นแบบพ่อค้าอาร์แบบเนี้ยคือยังไงบ้างมีหลักการนะ
หลักการผมไม่มีเลยพี่ต้องประสบการณ์ล้วนๆเลย
อืม
ใช่ ต้องประสบการณ์อย่างเดียวเลยพี่นิว
อืมอืมอืม
ต้องเริ่มขายก่อนเลย
อืม
เอาแนวทางที่เราสเปคที่เราขายอะรู้ว่าเราเก่งด้านนั้นอะ
อืมอืม
เสื้อยืดคือเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตคือเสื้อยืดอะไรประมาณนี้พี่ถนัดด้านไหนลุยด้านนั้นเลย
อ่า อ่า
ขายมาเรื่อยๆ
อืม
ขายทุกอย่างอะที่เป็นเสื้อผ้าลองผิดลองถูกหมดแล้ว
อืม อืม
แล้วพี่จนเจอตรงเนี้ย เป็นหลักเป็นแหล่งเลย
อ๋อจนเจอแบบ72
ใช่ใช่
อืม
ขายเองก็ได้ขายส่งก็ดี
อ่าอ่าอ่า อุ๊ยแต่ว่าอย่างนี้ ราคามันแตกต่างกันแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับสมัย6-7 ปีที่แล้วเขาบอกว่ากระสอบหนึ่งก็แค่หลักหมื่น
ใช่ใช่ ใช่
แล้วแต่ปัจจุบันนี้คือเพิ่มเป็น20,000กว่าแล้วว่าโอ้โห
ใช่
โหอย่างนี้แปลว่าการเริ่มต้นก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบสั่งเยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เริ่มตั้งแต่หลักพันไปก่อนพี่
อ่าๆแค่หนึ่งลูก
ใช่ให้เรามีลูกค้าตรงกับตลาดที่เราต้องการ
อืมอืม
ตรงกับตลาดที่เราขายถ้าเราขายได้ค่อยลุยพี่
อืม อ๋อจริงๆแล้วคือก็อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น72ก็ได้
ใช่
คือดูไงครับดูจากเงินกระเป๋าของเราว่า
ใช่นั่นก็ด้วยพี่
อ่า
แต่ตอนนี้มันต้องบวกทุกอย่างเลยพี่องค์ประกอบ ตลาดที่เราขายสินค้าที่เราขาย
ในช่วยยกตัวอย่างหน่อยดิว่าที่บอกว่าต้องบวกองค์ประกอบ คืออะไรบ้าง
มันเยอะมันหลากหลายเลยพี่นิว
เช่น
เหมือนเสื้อวงเนี้ยไปอยู่ตลาดนัดกับข้าวเนี้ยตลาดนัดธรรมดาเนี้ย
อืม
พ่อพ่อลุงลุงป้าป้าเขาก็ไม่รู้งานใช่ปะถูกต้องไหม
โอ้ถูกต้อง
แพงเท่าไหร่เราไปขายเราก็ไม่ได้ราคา
เออ
แต่มันอยู่ที่ถูกที่ยังอยู่ตึกแดงเนี้ยพวก90เงี้ยไหมได้ราคาแป๊บเดียว
โอเคเข้าใจละตลาดนัดกับข้าวก็ต้องขายพวกหน้าผ้าอีกแบบหนึ่ง
ใช่ถูกต้องพี่ ไม่เกินร้อย
เป็น อ๋อไม่กี่ร้อย
ไม่เกินร้อย
อ๋อไม่เกินร้อยออกไปว่าสมมติว่ากระสอบนั้นก็ต้องแบบอาจจะเป็นกระสอบหลักพัน
นั่นก็จะขายดีมาก ใช่ถูกต้องครับ
เป็นงานแบบทั่วไปเนอะ
ถูกต้องครับ
อ่า ถ้าสมมติว่าขยับขึ้นไปอ่ะสมมติว่าไปตลาดแบบ เบิร์ดคลองถมอย่างเงี้ย
โอ้ยงั้นลุยได้เต็มที่เลยพี่ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปหลักพันเลยหลักหมื่นเลย
ออกไปว่าก็คือเลือกกระสอบแบบ AA ก็ได้
ใช่ถูกต้องครับ
72ก็ได้
ใช่ครับอันนั้น
หรือเป็นกระสอบวินเทจ
ใช่ถูกต้องครับ
เข้าใจละ
อันนั้นจะมีลูกค้าหลายด้านเลยพี่หลายค้าหลายแนวมีทั้งพ่อค้ามีทั้งแม่ค้าแล้วก็มีผู้บริโภค
ครับ อืม อืม
คนสุดท้ายเลย
โอเค ส่วนใหญ่ตลาดที่ขายอย่างเบิร์ดอย่างเงี้ย
จ้ะพี่
ส่วนใหญ่คนที่มาตัดของเป็นพ่อค้า
ส่วนมากเป็นพ่อค้า
นั่นน่ะสิแล้วในการตั้งราคายังไงอ่ะ แต่ละตัว
ราคากลาง
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ตั้งที่เราไปได้แล้วพ่อค้าคนอื่นที่ออกมาเจ้าเราไปได้อะพี่
อืม
ไม่ตึงเกิน
ประมาณ AA 72หนึ่งลูกมีกี่ตัวฮะ
250บวกลบครับ
250บวกลบโอเคตีไปอ่ะ26,000สัก250ตกตัวต้นทุนเท่าไหร่ฮะ
ตรง ตือว่าประมาณ80 ถึง 100
อันนี้แปลว่าบางตัวถ้าสมมติว่าเจออะไรนะวง
ใช่วง
90
มีครับ
อันนั้นก็จะบวกราคาได้
ใช่ทำราคาได้จ้ะ
และราคาวินราคากระสอบวินเทจ72กับยูโร72แล้ว AA นี่เท่ากันมาสามกระสอบ
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่าเลยพี่ใช่
อ๋อไม่เท่า อะไรแพงสุด
ตอนนี้น่าเป็น AA ครับ
เอา A แพงสุด
ใช่
และอะไรลองลงมา
วินเทจครับ
เอาวินเทจ
ใช่
วินเทจก็อยู่เท่าไหร่ฮะ25,000
5แล้วแต่
แล้วยูโรละฮะ
ยูโรอยู่ที่ประมาณ21,000
อันนี้คือเป็นซื้อแค่หนึ่งลูกเนาะ
ใช่จ้ะพี่
พ่อค้าจะให้พี่นิวยังไงบ้างเนี่ยตัดกระสอบ AA เหรอ
ได้พี่
เดี๋ยวสมมติว่าตัด A แล้วนี่พ่อค้าอาช่วยแนะนำด้วยได้ไหม
แนะนำว่า
แนะนำตัวนี้ยังไงขายเท่าไหร่
ได้คร่าวๆนะ
คร่าวๆได้ป่ะ
ได้ได้ครับ
นะ โอเคมาเพื่อนๆมาตัดกระสอบ AA ตัดกระสอบ AA72 มาดูสเปคงานกันนะฮะอยากจะถาม
ครับ
วิธีการแบบแนะนำในการเลือกกระสอบ ยังไงบ้างอ่ะ
ของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ ใช่
อ่า
ถ้าคนที่ออกมาดูหน้างานใช่ไหมเขาจะเลือกตัวที่เขาเห็นก่อนแหละ
อ่า
อย่างน้อยก็ต้อง
ตัวป่าหน้า
อย่างน้อยก็ต้องได้ตัวปะหน้าก่อน
อ่า
ตัวแรบๆอ่ะเห็นนิดเห็นหน่อยก็เอาตัวนั้น
อ่า อ่า
วง90ทีมอะไรประมาณนี้จ้ะพี่
ครับ อ่า
ให้มั่นใจก่อน
อืม
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเทคนิคของพ่อค้า
ของผมอะ
แตกต่างกันป่ะ
ของผมขายเองลูกไหนก็ได้
อ๋อ
ใช่ของผมลุ้น งานในกระสอบเลย
อ่า
อาศัยดวงมาเลยพี่
เวลาเลือกมันเกี่ยวกับดวงมะ
เกี่ยวดิพี่เกี่ยวครับ
อ๋อเกี่ยวเหรอ
ใช่ใช่
เบื่อมากกับคำเนี้ยเนอะ
ใช่
คำว่าดวงเนี่ย
ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
เออ แล้วเราจะรู้ไงว่าเราดวงดีเราดวงไม่ดี
ฮะเดี๋ยวเปิดเสร็จรู้ เอายังพี่ลูกไหนบอกนะ
เว้ยเอาการแอนโรดดีกว่า ได้ไหม
ไหนพี่
เอาการแอนโรดดีกว่า ยากมายากมา
น่าจะยากพี่
เอายากเหรอ
เห็นไหมมันจะยิ้มยิ้มเยอะ
เอามันจะยิ้มเหรอ
นี่ก็ได้ เอาไหม
อะไรนะ
ง่ายๆ AC
อ่ะเอานี้ก็ได้อ่ะเผอิญอันนี้ พ่อค้าพี่อาร์ตเขาอยู่คนเดียวเอา ACDC ดีกว่าอ่ะ เย้ อ่ะลูกนี้ทุกคน มาลุยกันดีกว่า มาแล้วฮะเดี๋ยว มาเปิดกระสอบ AA กัน พี่อาร์ตว่าไงตัวนี้
สวยครับวงครับ
มันเป็นป้ายปั๊มคอเนาะราคาอย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่ที่300อัพ
แล้วแบบนี้ขายเท่าไหร่
80 100 150
เดี๋ยวนี้กระสอบ A อ่ะ ไซส์เป็นยังไงบ้างอ่ะพี่อาร์ต
กระสอบ A ไซส์ปกติพี่มาตรฐานเลย S M L XL XL จะน้อย
แล้วส่วนใหญ่หัวโดดหัวลั่นเยอะขนาดไหนต่อกันหนึ่งกระสอบ
ต้องลุ้นเลยพี่
ลุ้นอย่างเดียว
บางลูกมันจะออกหัวโดดหัวลั่นแต่งานขายมันก็ drop ลงนิดนึงแต่ถ้าลูกไหนมันไม่มีหัวโดดหัวลั่นเป็นงานขายล้วนๆเลยพี่ลองสังเกตดูนะ
อยากรู้เวลาหนึ่งกระสอบเวลาออกแบบสเปคแบบไหนจะดีกว่าระหว่างหัวโดดเยอะกว่างานขายกับงานขายเยอะกว่าหัวโดด
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่งานขายของแต่ละคนด้วยพี่แต่ผมชอบงานขาย
อืม
หัวโดดผมไม่ชอบ
อืม
เพราะผมขายตลาดนัดเองบางคนขายในออนไลน์เงี้ยเขาก็ไม่อยากน้ำสองเขาไม่อยากมีแบบ อะไรอะพี่
อืมอืมอืม
ถูกๆอะใช่ไหมเขามาระบายไม่ได้เขาไม่มีหน้าร้าน
อืม
แต่ผมมีหน้าร้านไงมันสามารถปล่อยได้ทุกอย่างเลย
โอเค เฮ้ยสวยอะ อย่างนี้ถือว่าเราควรจะจัดอยู่ในประเภทของ
ลายมันก็ได้
กรุ๊ปไหน
ลายมัน
ยังไงบ้างพี่อาร์ต ตีราคายังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่500 up หรอ500 up นี่คือ up ถึงเท่าไหร่
ไซส์ปั๊มคอหรืออะไรพี่
ปั๊มคอ ไซส์ XL
ตลาดผมไม่เกินพัน
ทิ้งฟอยล์อ่ะ
เท่ากันพี่500 500ถึง1,000
กลุ่มพวกนี้ก็น่าอยู่ประมาณ500ไม่ถึงพันเนาะ
ใช่พี่เป็นป้ายปั๊มคอก็200-300ขึ้นไป
อ่าครับ
อยู่ที่ลายอยู่ที่ไซส์ด้วย
แล้วอย่างเงี้ย เนวาน่า
เนวาน่า
แต่เป็นป้ายอย่างเงี้ย
ใช่พี่ ก็500 up เลย
ไซส์ M
ครับ
500 up
ใช่
วงเยอะเหมือนกันนะ พี่อาร์ตตัวเท่าไหร่ตีราคา
อันนี้ก็ว้าวหน่อยพี่เห็นป่ะเป็นงานมัดย้อมมีทั้งหน้ามีทั้งหลัง
ใช่ เออ
ใช่ น่าจะ1,000 up อะพี่
อันนี้ถือว่าเป็นหัวยัง
เป็นหัวแล้ว
แบบนี้ถือว่าเป็นน้ำสองนะ
ใช่ใช่ครับ
ลายแบบนี้ก็เป็นน้ำสองนะครับทุกคน
แต่ถ้าจะเป็นพวกพี่ๆออนไลน์บางคนเขาน้ำส่งเขาจะไม่ขายเลยเขาจะไม่มีช่องทางขายแล้ว เขาเก็บไว้เหมา
อ๋อคือทำเป็นจัดเซต
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะสำหรับผมมันขายได้ทุกตัว
ส่วนใหญ่กระสอบน้ำสองก็จะเป็นเหมือนลายทั่วไปเนอะ ถ้าสเปคงาน AA เนาะก็ประมาณนั้น แล้วแบบนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่อะขาย
แล้วแต่บุคคลขายพี่200 300ถึง500
หัวได้ไหมหัวได้ไหมหัวได้ไหม
ได้
อันนี้ถือว่านี่ตัวกี่บาท
1,000 up
ออกพันอัพ ไม่เกินเท่าไหร่
หลังป่ะพี่มีหลังไหมพี่เอง
ไม่มี
พันไม่เกิน1,500
เคยแบบว่าเปิดไปนานๆเบื่อมะ
ฮะ
เบื่อมะเคยเบื่อมะ
ผมไม่เคยเบื่อเลยเวลาเปิดผ้า มันลุ้นมัน ได้ลุ้นพี่
อ๋อ ถ้าแบบนี้ถ้ากี่ร้อยดี
อยู่ที่ผมประมาณ100 200
ลายมันอย่างนี้เท่าไหร่กี่ร้อย
80 100 150ครับพี่
สภาพอย่างเงี้ยตัวเท่าไหร่ ขายปลีก
200 300 บาท
เฮ้ยอันนี้สวยว่า ก็สวยนะ อย่างนี้ถือว่าประเภทอะไร
ได้มันนะพี่
ลายทะลุ ไปเก็บคู่ถ้าอย่างนี้ตัวกี่บาท
แล้วแต่พี่ของผมก็ขาย300 400 500จะเป็น oversize ก็แล้วแต่บุคคลขายด้วยพี่
อุ้ย ลายอาร์ตเนาะสวยเนาะ
อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเคปเดี่ยวผ้าบาง วินเทจ
ใช่ ป้ายบิน ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
300 400 500เหมือนกันพี่
อย่างนี้ถือว่าเป็นงานอาร์ตนะ
ใช่ครับ
นี่เท่าไหร่
ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับผมขายอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 200ได้ลายสวย
ได้ลายสวย กี่บาท
ผมขายอยู่ประมาณ200 300
ราคาจริงๆมั้ยมีราคากลางมั้ย
พูดยากอีกพี่นิว
นั่นเลยสิ
มันต้องอยู่หน้างานอะ
บางคนก็บอกว่าต้องยึดราคากลางแต่จริงราคากลางบางทีมันก็ มันไม่มีเนาะมันขึ้นอยู่ความพึงพอใจมั้ย
ใช่อยู่ที่คนสองคน
โอ้ อันนี้นัสคา
ใช่ราคาครับ
อันนี้สวย ไอ้พี่อาร์ตยังไงฮะตัวนี้
อันนี้เป็นลายรอบ เป็นผ้าโพลีได้ลื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วถ้าเป็นผ้าโพลีอย่างเงี้ยลื่นๆอย่างเงี้ยราคาตกมา มันไม่ใช่ผ้าคัตตอน
มันก็พูดไม่ถูกกับพี่บางคนเขาชอบลายอย่างเงี้ยเขาชอบลายแต่เขาสู้ราคาอย่างเงี้ย
แล้วตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่ฮะ
ก็ไม่แพงนะพี่ประมาณ200 300ไม่เกิน
โอ้ยอะ สวยเนาะอยากรู้มีกางเกงทรงแบบที่เด็กวัยรุ่นมันตามหามีไหม
เกงอะไรพี่
ขาใหญ่ๆอ่ะพวกจังโก้อ่ะ
จังโก้ไม่ค่อยมีหรอกพี่มีเป็นพวกดิกกี้คาโก้
อ๋อ อ๋อ
อันคนละแนวกับผมไงแบบนั้นจะมีประมาณนี้ไปเลยพี่นิว
อ๋อครับ
นี่ผมเรียก คาร์ด
อ๋ออ๋อ
แบบนี้ double knee
สวยเนาะ อันนี้เป็นกระสอบอะไรครับพี่อาร์ต
อันนี้เป็นยีนรีวายครับรวมรุ่น
รีวายนี้คือลูกหนึ่งมีอยู่ประมาณกี่ตัว
ไม่60ก็80อ่ะพี่
ส่วนใหญ่เป็นรีวายแบบอะไรรวม
รวมรุ่นเลยพี่ตรงนี้
แล้วไซส์อ่ะ
พระไซส์ครับ
ออกพระไซส์ นี่นะฮะ กางเกงสวยเนาะ ไปขายนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะพวกอี
ก็300ขึ้นไป
300ขึ้นไป
300 500
ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ
ขึ้นอยู่กับงานผ้าที่เราเปิดถ้าเป็น501เงี้ยก็เป็นพัน พัน 1,500 2,000 3,000
ออกไปว่าแต่ว่าต้องมาแยกนะว่านี่คือรุ่นอะไร
ใช่ใช่ถูกต้องพี่แต่ตัวนี้มันจะผมขายราคาเดียวเลย
นี่คือขายราคาอะไร
350
ไปดู เอต่อ อุ้ย คุณพระ สวยเอาเรื่องนี้ ลายมัน สวยสวยสวย อ๋องานไบส์วีค อย่างนี้ เท่าไหร่
ครับพี่
อันนี้ศิลปินนักร้องราคาเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ 300 500ได้ ถ้าผมขายนะ
เนี่ย
บ๊อบมาเลย
บ๊อบอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
ไหนพี่300 400 500ครับ
อย่างนี้ถือว่ายังเป็นหัวโดดยัง
เป็นหัวแล้วนะพี่แต่ยังไม่โดดเท่าไหร่
ก็อยู่ที่
น่าจะหลักพันตัวนั้น
หลักพันได้เหรอลายมันสวยไหม Star Wars
เรามันสวยสวยมันเป็นลายเต็ม
อะไรเต็ม ก็อยู่ประมาณพันต้นๆเนาะ
800ขึ้นไป
800ถึงพันกว่าอ่ะ โหเป็นเสื้อทัวร์ฮะวงนี้นะจ๊ะ ถ้าวงนี้ลายนี้มินิมอลหน่อยพ่อค้าคิดว่าเท่าไหร่
ราคาผมก็ประมาณ300 400 500
โอ้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นราคาหลุดนะ ถือว่าได้อยู่ ไปต่อได้ทำต่อได้ง่ายๆเนาะ
ใช่ใช่พี่
นะสเปคงาน AA ก็เนี่ยฮะอยู่ประมาณนี้เฮ้ยสวยอ่ะนี่ Star Trek
ใช่เทค
Star Trek กี่บาทได้ฮะ
ปั๊มคอ
ของคอ
อยู่ประมาณนั้นนะพี่300 400 500
300 ถึง 500ขึ้นอยู่กับความสามารถของพ่อค้าเนาะ
ใช่ถ้าในออนไลน์ก็ได้มากนิดนึง
ขายให้ถูกที่ก็จะได้ราคาสูง ขายผิดที่ก็ ราคาก็ตก เป็นเรื่องธรรมชาติ อุ้ย หัวย่าง
ระดับหนึ่ง
น่าจะได้ราคาโอเค500อัพไม่เกิน 1,500 เนาะ Game of Thrones โอเค หนัง
3 6 5
กระสอบ AA ก็จะมีพวกงานฮาร์เลย์มาผสมเนาะ
มีครับ อันนี้พี่นิวคืออะไรพี่นิว
อันนั้นเป็นงานลายมัน
โอเค แล้วฝั่งนี้คืออะไรการ์ตูน
อันนี้การ์ตูนลิควิดบูตัวนี้ควรจะอยู่ในไหนนะลายพวกนี้ป่ะ
มัน ได้อันนี้ก็ได้
เอาไปงานหัวไปเนาะ
อันนี้อะไร
อันนั้นพวกศิลปิน
วงมิวสิก
มีวงผสมกัน อันนี้การ์ตูนแบบดีหน่อยอันนี้การ์ตูนไซส์เล็กหน่อยอย่างเงี้ย
โอเคครับพี่แต่พี่จะซับฟังได้ผมนับให้ดู
เขากำลังแบบ แยกให้ดูนะฮะเผื่อว่า ใครที่ไปทำต่อจะต้องไปขายแบบไหนบ้างเนาะ จากลูกนี้เป็นไงบ้างครับ
งานขายเยอะพี่งานขายเยอะเลยหัวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่เป็นงานขายเสมอขายได้เกือบทุกตัวเลย
อันนี้คือกำลังแยกนี่คือแยกอะไรอยู่เอ่ย
นี่เป็นพวกลายการ์ตูน
ลายการ์ตูนที่เห็นนี่คือยังไงฮะราคาคือยังไงถ้าเกิดว่า คนยกกระสอบไปแล้ว
เอาไปขายหน้าร้านเลยนะพี่150
ได้รู้กันเลยว่าเวลาคุณยกกระสอบนะฮะ ไปอ่ะไม่ว่าจะเป็น AA ก็ดีหรือเป็นป้ายอื่นๆก็ดีเนาะของโกดังไหนก็ตามนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเรามาแยกสเปคงานให้เห็นเลย เพราะว่าราคาแต่ละอย่างมันต้องขึ้นคำนวณอยู่กับ ราคาของลูกกระสอบก่อนนะ
ใช่ใช่พี่ต้องมาหารจำนวนก่อน ต้องมาหารราคาก่อน
26,000เดี๋ยว 26,000ตีไป 26,000นะถ้าจะซื้อลูกเดียวเนาะ หารสัก250ตัวได้ไหม
โดยประมาณพี่
โดยประมาณ250ตัวบวกลบนะ
เดี๋ยวนับให้เห็นเลย
ต้นทุนตกตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100บาท เหมือนกับเราไปเปิดคัดน้ำแรกเนอะ
ใช่พี่โดยประมาณ
ครับตรงนี้ก็คือ
จะได้ประมาณนี้ครับ
อันนี้น่าจะเป็นงานหัวที่โดดหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับราคาขายทั่วไปเลยนะพี่อันนี้เริ่มที่ประมาณ700 800ถึง1,500ไม่เกิน1,500
ก็ขึ้นอยู่ พ่อค้าแต่ละคนเนาะ
ใช่ครับขึ้นก็อยู่
แล้วตรงนี้คือ
อันนี้จะเป็นพวกเสื้อวงครับนอกกระแสในกระแสมีประมาณ40-50ตัว ชุดเซตนี้ก็ประมาณ10 20 30 40 50ตีว่า50บวกลบตีว่า50ครับ เฉลี่ยไปเลยอ่ะ250พี่ขุด250 50ตัว ก็จะได้เป็นเงินประมาณ12,000ถึง13,000
อุ้ยก็ราคาเกือบจะหลุด ได้กำไรกระสอบแล้วเนาะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกแนวแนทคาพี่ลายรถ
ครับ
อยู่ที่ประมาณ300 400 500เฉลี่ยไปเลยพี่350 350 10ตัวพี่ ก็ 3,500 ตัวนั้นจะเป็นพวกวินเทจ
3,500 อันนี้คือเป็นงานลายอาร์ตเนาะ
ลายวินเทจอะไรประมาณนั้นงานเก่า
ลายวินเทจลายอาร์ต 20ตัว
โดยประมาณมีฮาร์เลย์ด้วยถึง300คิดเฉลี่ยไป200 250 200ก็ได้พี่
200
20ตัวก็4
4,000
ครับ
มาถึงกองนี้
กองนี้ก็จะเป็น การ์ตูนพี่การ์ตูนกับลายมัน
ฮะ
เฉลี่ยเลยนะพี่นะ150ย้อนไปได้อีกครับ150เซตนี้อยู่ประมาณที่130ตัว
150
130ตัวเป็น19,000เกือบ20,000แล้วพี่พี่นิวดูใช่ไหม
ใช่ โอเคอันนี้เป็นกองลายมัน
ใช่ลายมันเนี่ยผมคิดถั่วกันแล้ว130ตัวทั้งหมด
อ๋อรวมแล้วเมื่อกี้นี้ฮะ
ใช่ใช่
แล้วส่วนตรงนู้นก็คือ
อันนี้เป็นน้ำสองเลยครับ
น้ำสองก็น่าจะอยู่ประมาณ
ขายอยู่ที่ 50-60 บาท80 บาท เฉลี่ยไป50 บาทชุดเซตนี้มี1 2 3 4 5 6 60ตัวพี่ ก็อยู่ที่ประมาณ2,000 ถึง 3,000
นี้นั่งคุยกับพี่อาร์นะครับพี่นิวก็คิดว่านะคือกระสอบลูกเนี้ยถ้าสมมติว่าขายหมด เกิดขายหมดขายเก่งนะ ก็จะอยู่นี่ฮะประมาณ 40,000 นะฮะแต่หักลบ
เหลือหมื่นบวกลบ
หัก โอเคหัก 20,000 26,000 ไปบวกลบก็นี่ฮะกำไร ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าๆเนาะ
ใช่ได้แล้วครับ
นะจริงๆแต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนที่เมื่อกี้ พี่อาร์บอกว่าต้องขายให้ถูกหลัก ถูกที่ถูกแหล่งเนาะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับพี่ใช่
ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าไปขายแบบ อยู่ตลาด นัดชาวบ้านกับข้าวก็อาจจะขายไม่ได้
ใช่ถูกต้องจะขายได้ประมาณนี้50
ใช่ไหม
บาท
ถ้าสมมติว่าคุณไปขายพวกตลาดนัดกับข้าวก็ต้องเป็น
เนี่ย ประมาณนี้
เนี่ยประมาณงานพวกเนี้ย
50 60
50-60เนาะเนี่ย ประมาณนี้50-60แต่สมมติว่าคุณไปขายอยู่ที่ตลาดแบบ
ในเมือง
ในเมืองหน่อย
แบบนี้
ปัฐวิกรณ์ ก็ต้องเป็นงานพวกเนี้ย งานหัวลายมัน ลายการ์ตูนโอเคเดี๋ยว เปิดกระสอบเรียบร้อยละเดี๋ยวจะพาไปดู การจัดร้านนะฮะที่ตลาดนัดวันนี้ไปที่ไหนเอ่ย
วันนี้วันพุธพี่เบิร์ดโตโยต้าราชบุรี
เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาถึงที่ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะฮะคือว่าเดี๋ยวเราก็เนี่ยฮะมาดู การตั้งร้านเนาะนะฮะกว่าจะได้หนึ่งร้าน ต้องทำอะไรบ้าง เพื่อนคนไหนดูคลิปแล้วก็อยากจะมาฟาร์มของเป็นลายตัวก็สามารถมาได้ที่ตลาดเบิร์ดคลองถมราชบุรีฮะซอย 9นะทุกคนหรือถ้าใครอยากจะได้กระสอบป้ายไหนยังไงก็ติดต่อพามาได้ทางคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวก็มาคุยกับทางนิวได้เลยเนาะโอเคคลิปหน้าจะมีอะไรจะพาไปที่ไหนจะไปตลาดนัดอะไรไปตัดกระสอบอีกไหมหรือไปคุยกับใครที่แบ่งปันความรู้ให้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย